สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ และนี่คือช่องแห่งการดูดวงดูไพ่ฮิวใจไปพร้อมๆกันค่ะ เรามาดูเป็นคลิป random กันนะคะ เพราะว่าโอทำคลิป random ขึ้นมาเยอะๆในช่วงนี้เนี่ย โอรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่แบบถ้าใครคลิกเข้ามาเจอนะคะ แล้วไม่มีสมาธิในการเลือกไพ่ลองดูว่าแบบมันตรงกับพลังงานคุณไหมแล้วลองดูว่าพลังงานของคุณที่มันกำลังเกิดขึ้นกำลังเกิดปัจจุบันแล้วก็กำลังต่อไปในอนาคตเนี่ยก็ลองดูได้เลยว่า มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วจริงๆอะนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปของคนที่เมื่อดูคลิปนี้จบนะคะ คุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ใครโสดก็เลือกที่จะโสดแบบสวยหล่อมีพลังงานความสุข กับที่บ้าน กับครอบครัว กับกัลยาณมิตรรอบตัว กับเพื่อนพ้องพี่น้องต่างๆนะคะ ได้เป็นอย่างดี ถ้าใครมีคนคุย สถานะไม่ชัดเจนเนี่ย ก็จะมีการคุยแบบมีความสุขกันมากยิ่งขึ้น มีการเดินทางไปหากัน กินข้าวกันบ้างบ้างนะคะ พบปะกันบ้างนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่แบบมีชิลกันบ้างนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ โอเคมากๆนะคะ จะเป็นพลังงานที่เมื่อคุณดูคลิปนี้จบภายใน สิบ ชั่วโมง สิบ วัน สิบ สัปดาห์หลังจากที่คุณดูคลิปนี้นะคะ จะมีโอกาสที่คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่จะได้ใครคบกันมาแบบ สิบ เดือน สิบ อาทิตย์ สิบ เดือน สิบ ปี มีโอกาสที่จะแต่งงานมั่นหมายย้ายไปอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ เรามาดูกันสิว่าลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นใครกันบ้างนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ อุ๊ย พลังงานณปัจจุบันคุณน่าจะแบบ มีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว ถ้าโสดเนี่ยคือคุณก็จะมีความรู้สึกที่แบบอยากจะเจอคนที่มั่นคง จริงจัง จริงใจกับคุณนะคะ แล้วก็อยากจะสามารถสร้างอนาคตไปด้วยกันได้ เพราะว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ บางคนเนี่ยกำลังจะแต่งงานมั่นหมาย บางคนได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านที่คอนโดเดียวกันแล้ว บางคนน่ะวางแผนในอนาคตร่วมกันแล้ว บางคนกำลังต้องเลือกนะคะ เลือกในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ บางคนเนี่ยกำลัง ขมักเขม้น กำลังสอบ กำลัง เอ่อ ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคนะคะ กำลังพยายามทำอะไรอยู่ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโอมีความรู้สึกว่า มันมีพลังงานของความว้าวุ่นใจ การกำจัดพลังงานลบๆนะคะ อยู่ในตัวคุณ ซึ่งตอนนี้คุณกำลังพยายามที่จะเดินหน้าต่อ อารมณ์คุณนิ่งขึ้น เอ่อ นิสัยคุณนิ่งขึ้น คุณมีอารมณ์และการเก็บอารมณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความมั่นคงเนี่ย คุณค่อนข้างมีอารมณ์ความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์ จิตใจจิตวิญญาณ แล้วก็อาจจะมี ช้อยส์ มีตัวเลือกกำลังจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่ง หรือมีโอกาสที่จะต้องเลือกงานสองงาน บางคนเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ บางคนเพิ่งได้รับการประกาศข่าวดีในเรื่องของการเข้ารับ เข้าที่ทำงาน งานราชการ สอบงานราชการ หรือว่ากำลังจะไปต่างประเทศนะคะ มีโอกาสได้เจอความรัก ที่ รู้สึกว่าจะเป็นความรักที่ อาจจะต้องเลือกหรือเป็นคู่รักที่กำลังแบบ เป็น soulmate twin flame เข้ามา เรามาดูกันนะคะว่าการเริ่มต้นหลังจาก สิบ วัน สิบ สัปดาห์ สิบ เดือน เออ สิบ ชั่วโมง สิบ วัน สิบ สัปดาห์นี้นะคะ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ความสุข ความสมหวังที่เกิดขึ้นเนี่ย อะไรที่คุณกำลังฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคเนี่ยนะคะ มันจะมีใครบางคนนะคะ เข้ามาช่วยเยียวยาจิตใจคุณนะคะ อาจจะเป็นคน คนใหม่ๆ แต่โอเห็นเป็นพลังงานใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณกำลังภาคเพียรมาเนี่ย มันทำให้คุณได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ทำให้คุณได้กลับมาพิจารณานะคะ ว่าสิ่งไหนที่คู่ควรกับคุณจริงๆ แล้วก็จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขากำลังจะเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณด้วย แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาจะเข้ามาเห็นคุณค่าของคุณและมันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะได้เจอได้พบกับความรักความสัมพันธ์หรืองานที่เหมาะสมกับตัวคุณเองนะคะ โอมองว่าในเร็วๆนี้ คุณจะได้รับการติดต่อมา ที่จะทำให้คุณมีการเยียวยาจิตใจ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักจะมีความสุขมากขึ้น จะได้เริ่มต้นกันใหม่ มีโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ในอดีตก็ได้ หรือในปัจจุบันหรือเป็นพลังงานใหม่ๆที่กำลังเพิ่งคุยเพิ่งคบแล้วคือคุณไม่รู้ว่าแบบเขาจะจริงจังจริงใจไหมอะนะคะ เขามาแบบคุณก็ไม่ทันได้คาดคิดว่าเขาจะจริงจังจริงใจไหมอะนะคะ แต่ว่าเขามาเป็นพลังงานของการรับและการให้ที่เท่าเทียมกันนะ จะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ คุณได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ไปแล้ว เขาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุ วัฒนธรรม เชื้อชาติ ทำไมช่วงนี้มีแต่พลังงานที่เจอความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าคุณต้องเยียวยาจิตใจให้ได้ก่อนนะ มันเหมือนคุณกำลังตัดจบอะไรออกมา แล้วคุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์ มีความรักครั้งใหม่นะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะเจอกันสถานที่ทำงาน แล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการพูดคุยนะคะ ความมั่นคงนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ คนคนนี้เขาดูไม่ค่อยรีบนะ แต่เป็นคู่ที่จะนำพาให้คุณมีความสุขจริงๆ คุณจะสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์และมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานในเรื่องของอุปสรรคปัญหามันถึงระยะเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวตน เปลี่ยนแปลงตัวเอง จนถึงจะทำให้คุณไปสู่จุดที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้เจอใครสักคนที่ที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆอะนะคะทุกคน ไพ่เนี่ยขึ้นว่าคุณเจอแล้วนะ เขาเข้ามามี passion กับคุณ บางคนมีความสัมพันธ์กันแล้วด้วย บางคนเจอกันในสถานที่ทำงานนะคะ บางคนเจอกันแบบ เอ่อ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเจอกันในแวดวงสังคมในหมู่กลุ่มคนที่เดียวกันนะ สรุป ให้คิดในแง่ดีเข้าไว้นะคะ แล้วภูมิใจเป็นตัวของตัวเอง คุณจะได้รับการช่วยเหลือจริงๆ จากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือจากใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณณตอนนี้นะคะ ขอให้คุณมั่นใจว่าทุกๆอย่างเป็นไปตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรถึงเวลาที่คุณจำเป็นที่จะต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้ว ก่อนหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จงให้อภัยตัวเอง ให้อภัยสิ่งที่ผ่านมานะคะ แล้วมองหาสัญญาณ เช่นเลขซ้ำๆ หรือว่าเจอใครแล้วแบบหัวใจเต้นนะคะ คุณไม่รู้ว่ามันเป็นอาการยังไงนะ ไม่รู้ว่าคุณเป็นเพราะอะไร แต่โอมองว่าคุณจะมีความสุข มีชีวิตใหม่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อะไรที่เคยต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคมานะ ทุกๆอย่างค่ะ สิ่งที่คุณรอคอย ความรักที่เป็นไปตามความคิด ความปรารถนาตามจินตนาการคุณนะคะ มันจะเข้ามา มันถึงระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ทุกๆอย่างเนี่ย มันจะเข้ามาทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองและมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ เยียวยาจิตใจได้ดีมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้ก้าวหน้า พัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้อย่างมั่นคงและอย่างยั่งยืนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีดึงดูดพลังงานความรักที่ดีๆ ความสุขที่ดีนะคะ วันนี้โอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ